นิยายเรื่องตำแหน่งพระชายาเนี่ย ขอลาออกได้ไหม บทที่ห้า แต่งงาน ในที่สุดเกี้ยวเจ้าสาวก็มาถึงตำหนักจิ้นอ๋อง ยังดีที่พ่อเจ้าประคุณเจ้าบ่าวยอมลดตัวเดินออกมารับเจ้าสาวไปทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินอยู่ เธอไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง แต่ในนิยายบรรยายว่าหล่อแบบร้ายๆหรือแบดบอยนั่นเอง และเมื่อจบพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน เจ้าสาวก็ถูกส่งตัวเข้าห้องหอทันที พอมาถึงห้องหอ นีนีก็ถอดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออกทันที ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะมั่นใจ สามพันเปอร์เซ็นต์ ว่าเจ้าบ่าวจะไม่โผล่หัวมาที่นี่แน่นอน สู้รีบกินแล้วก็รีบนอนดีกว่า ทั้งหิวทั้งง่วง หลังจากถอดเครื่องหัวรุงรังออกไปแล้ว เธอก็ถลามานั่งที่โต๊ะกลางห้อง ซึ่งมีสุรามงคลและอาหารมงคลเต็มโต๊ะไปหมด ถึงจะเย็นแล้วก็ไม่แคร์ หมูเห็ดเป็ดไก่มากมาย ไม่กินก็โง่สิ นีนีจัดการสวาปามจานเนื้อทุกจาน จานผักบ้าง แล้วก็ซดเหล้ามงคลเข้าไปด้วย ระหว่างที่กินไปได้ครึ่งทาง เธอรู้สึกร้อนๆช่วงลำคอและกระเพาะอาหารแบบแปลกๆ อธิบายไม่ถูก แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ไม่มีอาการอะไรอีก นั่งใคร่ครวญอยู่สักพัก ถึงได้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา เธอกินยาพิษเข้าไป โอ้ ตำหนักอ๋องนี่มันจริงๆ แม่เมย ตูเพิ่งได้เอาตีนเหยียบห้องหอก็จะฆ่าตูแล้ว อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร คุณนักอ่านสามารถอ่านนิยายเรื่องตำแหน่งพระชายาเนี่ย ขอลาออกได้ไหม เวอร์ชัน E-book มีสองเล่มจบได้แล้ววันนี้ที่ mebmarket ดอท คอม หรือจะอ่านในแอปอ่านนิยายแบบรายตอนก็ได้เช่นกัน ที่ Dek-D รี้ดอะไรท์ tunwalai ฟิกชั่นล็อก และกวีบุ๊ก แล้วเจอกันนะคะ เอ้ยเอ้ย